สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับกันมากันอีกแล้วนะครับ กับผมช่อง Monmonnn นะครับ ไม่รู้วันนี้เสียงปกติหรือเปล่า เพราะว่าใกล้จะนอนแล้วนะฮะแต่ว่านอนไม่ได้ครับ วันนี้เรา เรียกว่ามีของ มาส่งแบบเป็นกล่องปริศนาที่มาส่งแบบด่วนๆเลย ถ้าไม่รีบแกะก็ไม่ได้ เดี๋ยวเคลมไม่ได้อีก เดี๋ยวมีปัญหานะฮะ ก็ จากงานหนังสือ นะ ก่อนงานหนังสือเขาก็จะมีการออกอภินิหารอะไรของแต่ละค่าย หนังสือมาก็ อันนี้ปีนี้นี่มีค่ายค่ายหนึ่งนี่คือเขาออกบล็อกแบบ อื้อหือ เหมือนปีที่แล้วเก็บกดนะ ปีที่แล้วเขาไม่ได้ออกบล็อกนะ ปีนี้เขาก็คือเขาออกแบบรัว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  สามสี่บล็อก และอันนี้ก็คือเป็น box set บล็อกหนึ่งที่เขา ไอ้ นั่นแหละ ที่เขา โปรโมทนั่นแหละ ก็เป็น unbox กล่องปริศนานะ แต่ไม่รู้ว่าจะลงช่วงไหนนะ โอเคฮะ ก็นี่เลยนะ ของที่เราได้มาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่า ราคา ก็บวก กว่าปกตินิดหน่อย เพราะว่าเขาบอกว่าขอเป็นค่ากล่อง โอเค เรารับได้ เราเข้าใจได้นะ แต่ผมก็ซื้อในแอปแอปหนึ่งนะฮะ ที่เขาก็มีโปรโมชั่นลดตลอดนะ อันนี้ และอย่างหนึ่งที่ผมสั่ง กับออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ กลัวพัง มันค่อนข้างแบบ บอบบางอะเนาะ พวก อะไรแบบเนี้ยนะ แบบคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยนะ เออ โหแต่แต่หนาจริง มันแกะไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนมาดูสภาพกล่องก่อน เราก็มาดูสภาพกล่องกันก่อน เมื่อกี้ว่าไม่โฟกัสอะเนี่ย มีคอนเทนต์ให้เล่นตลอด เนี่ย ดูสิ สภาพกล่อง สภาพ สภาพ นะ สภาพกล่องอะ อ่ะ เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วล่ะ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลย คือต้องดึงขึ้นนิดนึงนะ เพราะเขาว่าห่อมาค่อนข้างแบบ อ่ะ โอเค คุณ เอ เค เขาก็ คุณ เอ เค เขาก็ได้มาพร้อมผมนี่แหละ เขาก็แกะไปแล้ววันนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะลงหรือไม่ลง หรืออะไรยังไงนะ
One eternity later.
ป๊าด ไม่มาเป็นงี้วะ นี่ อันนี้คือของผมนะฮะที่ได้มานะครับ นี่เลยนะฮะของผมที่ได้มา ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ กระดาษขาดมาเลยอะ แล้วมันจะมีปั๊มเขียนอ่านี่ โอเค นี่ ให้ดูตรงนี้นะฮะ จะรักหรือจะหลอก สิบสอง box set บวกการ์ดนะฮะ บทลิลินะลิลินะฮะ บทมิสกิจบ ราคา หกร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งห่อต่อหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ไม่ ขอไม่เสียเวลาเยอะนะครับ นี่นะครับก็คือบล็อกจะรักจะหลอกนะครับ อ่า box set พร้อมกับเล่มสิบสองนะครับ นี่นะ ก็ หน้าตา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีเป็น box set นะครับ แล้วก็มี เล่มสิบสอง สอง route นะ เป็น route ของ มิซากิ แล้วก็ route ของริรินะนะฮะ ก็คือจบสอง route มีสิบสองเล่ม สิบสองบวกสิบสองเล่มจริง แต่ว่ามีสิบสอง สิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวขอยกอันนี้ให้ดูก่อน ราคาหกร้อยยี่สิบนะครับ ต้องอันนี้ต้องช้านิดนึงนะ เพราะว่า มันก็ค่อนข้างบอบบางนะบล็อกอ่ะ เออ อ่านี้นะครับก็คือ route ของมิซากินะฮะ route มิซากิ โอเค อันนี้ เป็น route เป็น route ของมิซากินะฮะ จะรักจะหลอกเล่มสิบสอง จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ เห็นเขาบอกว่าจะเขียนว่าฉบับจบด้วย อ่านี่เห็นไหม ฉบับจบ เป็นสไตล์ของรักพิมพ์เขานะฮะ โอเค ครับ แล้วก็เป็น route ของอีก route หนึ่งทำไมสีมันซีดๆแต่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ นี่ฮะ จะรักหรือจะหลอกเล่มสิบสองนะฮะ route ของริรินะนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ดูดู ดูดูสีจะเข้มกว่านะ คือดูสีจะเข้มกว่า นี่นะ ก็เป็น อันนี้เป็นมิสกิ แล้วก็เป็นริรินะนะฮะ นี่ เทียบให้ดูสองเล่มเลยนะจะรักจะหลอก เห็นบอกว่าราคาก็คือดีดมากสำหรับจะรักจะหลอกเล่มสิบสองเนี่ยรู้เล่มเล่มก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ออกบล็อกเนี่ยอันนี้ก็คือ reprint เรียบร้อยแล้ว ทลายกองดองทลายใครที่เก็งราคาไว้ก็ดอยนะครับร้อยยี่ห้านะฮะแต่แต่มันเป็นปกเก่าด้วยแหละ ราคาก็อาจจะลงเพราะว่าอย่างอย่างว่านะฮะเพราะว่าคนเนี่ยเขาก็ถ้าเก็บบล็อกเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะน่าจะเก็บตัวบล็อกใหม่ตัวเซตใหม่กันหมดให้เข้าบล็อกเอาเพราะมันจะไม่มีสันราคาที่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 แต้มนะไงไม่มีแตะไม่มีราคาที่ข้างล่างนี่เลยนะสวยงามอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวบล็อกอีกหนึ่งรอบว่าเป็นยังไงนะครับก็บล็อกผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเป็นจั่วปังเนาะอันนี้ให้ดูด้านล่างก่อนด้านล่างก็เป็นบาร์โค้ดค่ายของค่ายเขานะอันนี้ก็เป็นด้านด้านหน้าบล็อกนะฮะด้านหน้าบล็อกก็จะเป็นรูปของแต่ละคนใครมั่งก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่ได้อ่านแล้วก็อันนี้เป็นด้านข้างนะครับด้านข้างแล้วก็เป็นด้านหนึ่งเป็นด้านนี้นะฮะแล้วก็เป็นหัวบล็อกนะครับหัวบล็อกนะฮะนี่จะรักหรือจะหลอกนะฮะ Love Online นะฮะอ่านี่ก็คือเรื่องภาษาอังกฤษเขานะถามว่าสวยไหมค่อนข้างสวยนะราคาหกร้อยเก้าสิบ <laughs> แต่พูดถึงก็คิดถึงราคาสี่ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะที่มีแถมปกพิเศษให้ด้วยนะโอเคแล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งผมบอกเลยว่าผมแกะมาผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับอันนี้มากเพราะว่าเขาให้มาแล้วมันมันมันใส่มาอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงมันมาอย่างเงี้ยแล้วมันโค้งมาอย่างเงี้ยผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นหลายคนเจอเคสที่ว่าพังหักมาครึ่งนึงอ่ะโอ้โหคือแบบเสียดายนะเว้ยบล็อกก็ไม่ใช่ถูกๆของในบล็อกก็ไม่ใช่ถูกๆเซตนี้ต้องหกร้อยกว่าบาทอ่ะเออคือแบบเศร้าเหมือนกันนะถ้าเจออะไรแบบนั้นนะนะอ๋อไม่สิมันมาแบบนี้แล้วคุณดูหัวถุงดิคุณดูหัวถุงดิคุณดูหัวถุงดิโอ้โหแล้วมาอย่างเงี้ยแค่นิดนึงนะผมได้คอนเทนต์อีกนิดนึงนะผมได้คอนเทนต์เนี่ยคุณดูมันมาอย่างนี้จริงๆนะมันลงมาหน่อยนึงนะ มาอีกนิดนึงนี่ได้คอนเทนต์เลยนะ ถ้ายับขึ้นมานะ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ยังยังโชคดีที่มีบุญอยู่ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ยุบนะฮะ ลายเส้นมันนะครับ อ่ะ เนี่ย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 ไม่ใช่เปื้อนนะ ลายเส้นมันนั่นแหละ เป็นรูปเป็นรูปเส้นน่ะ ไม่ใช่ยุบอ่ะนะ ไม่ใช่ยุบนะ โอ้นี่นะพับเข้าไปข้างใน โอเค สำหรับตัวบล็อกของ จะรักจะหลอกนะฮะ ก็อย่างที่เราบอกว่ามีเล่ม แล้วก็จะมี ประกาศนียบัตร อย่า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 เรียกตัวเองว่าเป็นประกาศนียบัตร เรียกตัวเองว่าเป็นโปสการ์ดดีกว่า คุณดูสิ ขนาดก็เท่ากับ พวก โปสการ์ดที่รักพิมพ์ก็แถมให้ทั่วไปอ่ะ ขนาดเท่านั้นตอนแรกผมก็คิดว่า เฮ้ย ขนาดมันจะเท่ากับว่าหนังสืออ่ะ ขนาดประมาณ เอ ห้า พับกระดาษ เอ สี่ ครึ่งหนึ่ง อันนั้นคือขนาดทั่วไปของประกาศนียบัตรที่ น่าจะเล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา แต่ พี่รักพิมพ์แก เอาไปรวมกับโปสนะ ข้างหลังก็จะเป็นอันนี้นะ Love Online Volume หนึ่ง to สิบสอง Lilina Version Collection ขอมอบประกาศเกียรติคุณฉบับนี้เพื่อแสดงว่าท่านอ่านจะรักจะหลอกฉบับ จนจบบริบูรณ์ขอบคุณที่รักและสนับสนุนตลอดมา รักพิมพ์ แล้วก็ ขอมอบประกาศเกียรติคุณเหมือนกัน แต่เป็นฉบับมิซากิเวอร์ชันนะฮะ อันนี้เป็นมิซากินะ ส่วนอันนี้เป็น อ่าริรินะเนาะ นี่นะครับสำหรับจะรักจะหลอก อันนี้ก็คือ box set บล็อกแรกที่เขา spoil มา แต่ผมมันไม่โดนหมดหรอก เอาเป็นว่า อันเนี้ยอาจก่อนงานหนังสืออาจจะ แยกเป็นสาม part เลยแหละคิดว่านะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่อันนี้ก็เป็นจะรักหรือจะหลอก เล่มสิบสอง เอ้ย บล็อกสิบสองเล่ม สิบสองเล่ม แต่เป็นสอง route ใช้คำว่าเป็นสิบสองจุดหนึ่งกับสิบสองจุดสองแล้วกัน ไม่รู้ว่าแต่ละคนนี่ทีมใครอะไรยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องจะรักจะหลอกนะ มิซากิหรือริรินะนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ จบประมาณนี้สำหรับการ unbox นะ box set บล็อกแรกของเรานะครับอ่ะเฮ้ยกดทิม มันมาอย่างนี้จริงๆนะ เออ มันมาคว่ำอย่างนี้จริงๆนะ เดี๋ยวใส่ซองให้มันดีๆนะ อะไรวะเนี่ยหาเรื่องอย่างเงี้ย หาเรื่องให้ผมมีคอนเทนต์ตลอด โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะยาว สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Monmonnn นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ unbox กล่องปริศนากันอีกแล้วนะฮะซึ่งกล่องปริศนากล่องนี้ก็ไม่ได้ห่างหายอะไรจากงานหนังสือมากหรอก มันก็คือกล่องปริศนาจากตัวงานหนังสือนั่นแหละ ซึ่งเป็นโปรออนไลน์ เราก็รู้กันอยู่ว่าจะมีค่ายค่ายหนึ่งเนี่ยที่โปรออนไลน์กับโปรในงานเหมือนกัน บูธในงานเขาใหญ่มาก เราก็ได้แค่เดินผ่าน ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยผมได้แต่เดินผ่านเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าโปร งานหนังสือกับโปรออนไลน์เหมือนกัน ฉะนั้น ซื้อให้ครบยอดเขาเราก็ได้แล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณ เอ เค ซึ่งคุณ เอ เค เขาก็ยอดเยอะเหมือนกัน เขาก็แบ่งยอดแบ่งกันสั่งมาให้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะกล่องมันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราก็เริ่ม เดี๋ยวเราก็จะมา unbox กันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเล่ม โอเค โอ้ยเจ็ดเล่ม เยอะนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขอเอากล่องออกก่อน รอบที่ผ่านมาของงานหนังสือเราก็ สยามก็ รอบ ก็ไม่ค่อยได้โดน แอล ซี ใหม่นะ แต่รอบนี้ก็มีโดนบ้างเล็กน้อย แล้วก็มี แอล ซี เก่าที่โดน ก็ออกมาเยอะเหมือนกัน คือปีนี้เขาออกมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเรื่องอะ แอล ซี ใหม่อะ แต่ แอล ซี เก่า เขาก็ มีเล่มต่อด้วย แล้วก็เป็นเล่มต่อแถมการ์ดแถมโป๊สอะไรของในงานเขาได้แหละเนาะ อ่า นี่มันจะมีของผมกับของเขา ด้วยของคุณ เอ เค ด้วยนะฮะ ผมจะได้ที่ขั้นอะไรกับเขาไหมเนี่ย อ่ะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเราให้ดูทีละเล่มเลยดีกว่า ได้แล้ว ได้แล้ว ก็ โอเคครับ ก็แกะกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งรอบนี้เขาให้มากล่องค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้เราจะได้เรื่องอะไรกันมาบ้างนะครับ อ่า โอเค ก็เราไปกันที่เรื่องเก่าก่อนละกัน สำหรับเรื่องเก่านะฮะ เรื่องแรกก็คือเรื่องนี้เลยนะฮะ จิเอริวุ่นนักรักแปดเมตรนะฮะ ซึ่งก็เดินทางมาถึงเล่มสามแล้วเนาะ ก็นึกว่าสั่นเบี้ยว แอบเบี้ยวนิดหน่อยนะ แอบเบี้ยวนิดหน่อย แอบเบี้ยวนิดหน่อย แต่ก็โอเครับได้ไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยแต่มันก็เบี้ยวเลยอ่ะ เออ มันทั้งล็อตเปล่าเนี่ย เฮ้ย มาขนาดนี้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวสันมันเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่ก็คือเจริวุ่นรักนักแปดเมตรนะฮะ นี่เราไปกันที่นะ เจริเรื่องแรกเลยนะครับ ซึ่งเล่มต่อแน่นอนในงานก็ต้องมีโปสการ์ดนะฮะ ซึ่งโปสการ์ดเจริรอบนี้เป็นรูปแมวเนาะ อ่า เป็นรูปแมวกับพระเอกนะพระเอกว่าเป็นหนูนะ เป็นหนูที่เป็นเหยื่อของแมว เอ้ย น่ารักนะ เออ โป๊น่ารักนะ รอบนี้โป๊น่ารัก โป๊สวยอยู่นะ อ่า จีเอริเล่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราเอาเรื่องเราเราเล่มเก่าๆก่อน โอเค เล่มเก่าๆอยู่นี่ โอเค เล่มสอง โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเค อ่ะ เล่มที่สองนะฮะ ที่เราไปกันต่อนะครับ ก็คือเรื่องนี้เลยนะครับ อนุบาลวอเล่มเจ็ดนะฮะ เดินทางมาถึงเล่มเจ็ดแล้วสำหรับอนุบาลวอนะ อนุบาลวอนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็คนตามค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เดินทางมาถึงเล่มเจ็ดก็แอบเป็นลูกรักพี่หยามเหมือนกันนะเนี่ย เออ เอาละได้เวลาทำความสะอาดแล้วนะ เล่มหกเพิ่งจะออกมาไม่เท่าไหร่นะ เล่มเจ็ดออกมาแล้วเนี่ยนะสำหรับ อ่า อนุบาลวอเล่มเจ็ดนะฮะ ก็ยังไม่ได้อ่านเลยเหมือนกัน ซื้อมาดองไว้เหมือนกันนะ ก็สำหรับอนุบาลวอเล่มเจ็ดก็จะมีของแถมนะ สำหรับของแถมก็จะเป็นโป๊สนะ เฮ้ย โป๊สยังกับสปายแฟมเนี่ย โป๊สเนี่ยยังกับสปายแฟมเนี่ย คุณดูสิ เนี่ย โป๊สของอนุบาลวอก็ตาตาเป็นอย่างนี้นะครับ สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งถือปืน อีกฝั่งหนึ่งนี่ถือเครื่องดูดฝุ่นหรือกับระเบิดวะ น่าจะเครื่องดูดฝุ่น ฝั่งนักฆ่ากับฝั่งเมดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็รอบนี้เขาก็มีแถมที่คั่นมาด้วยนะ ซึ่งรอบนี้ก็ดีดีขึ้นหน่อยนะสำหรับสยามก็คือว่าคุณสั่งเรื่องไหนคุณซื้อเรื่องอะไรคุณจะได้ที่คั่นเรื่องนั้น เพราะว่ารอบที่แล้วปีแล้วนี่คือมีปัญหาแล้วก็พูดง่ายๆก็คือโดนด่าโดน complain โดนวิจารณ์เยอะมากว่าซื้อเรื่องนี้ได้ได้ที่คั่นเรื่องนึง พอซื้อไอ้พอไม่ซื้อก็ได้ที่คั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาเป็นดราม่าสำหรับงานหนังสือปีที่แล้วเหมือนกัน แต่ปีนี้เขาก็อ่ะคุณซื้อเรื่องไหนคุณก็ได้ คุณซื้อช่องทางไหนคุณก็ได้เหมือนกันหมดนะ โอเคไปกันที่เรื่องต่อไปครับ นี่เลยนะ อ่าเรื่องนี้เลยนะครับผม ก็ผมก็ตามอยู่ใกล้ๆใกล้จะจบแล้ว เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้ว คุณอาฮาเรนนี่เข้าใจยากจริงๆนะ เล่มสิบนะฮะ เดินทางมาถึงเล่มสิบแล้วนะ อีกเจ็ดเล่มจบนะครับ คุณอาเรนนะ ถ้าดูทำไมปกลายเส้นคุณอาเรนมันไม่ไม่ไม่เหมือนปก เหมือนปกก่อนๆนะ ซึ่งเขาก็สีชมพูนะ อันนี้ไปทัศนศึกษาแล้ว อ่า คุณอาเรนไปทัศนศึกษาแล้ว อ่า ที่ที่ไหนไม่รู้ โตเกียวหรือเปล่า ไม่มั่นใจ พร้อมกับโปสการ์ดนะฮะ ยังไง ก็ ต้องมีโปสการ์ดอยู่แล้วนะสำหรับเล่มต่อของคุณอาฮาเรนี่เข้าใจยากจริงๆนะนะฮะ อ่ะเราไปกันเร็วๆเลยเนาะ คลิปน่าจะยาวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรวมอันอื่นมาลงด้วยนะ อ่ะไปกันที่ของคุณ เอ เค นะครับ ไม่ใช่ของผมนะเป็นของคุณ เอ เค นะฮะ อ่ะไปที่ของคุณ เอ เค ฮะ ก็ก็คุณ เอ เค ก็จะมีเรื่องนี้นะฮะที่คุณ เอ เค โดนนะครับ ก็คือเรื่องดันดาดันเล่มสิบสามนะฮะ ก็เดินทางมาไม่รู้ตอนนี้กี่เล่มละเป็นนี้เป็นของคุณ เอ เค เขาก็ฝากผมสั่งนะ คือแบ่งแบ่งยอดกันเพื่อเอาค่าส่งนะ เออคุณ เอ เค เขาก็ช่วย ช่วยช่วยช่วยกันอ่ะนะเขาก็แบ่งให้นะสำหรับอันนี้เป็นของคุณ เอ เค นะครับ ก็ดันดาดันก็จะมีแถมโป๊สแล้วก็แถมที่คั่นแล้วก็มีโป๊สให้นะครับ อ่า นี่นะครับ ของตกของตก อ่ะ แล้วก็ มีอีกหนึ่งเรื่องที่ เป็น เรื่องเก่าแต่ว่าเล่มค่อนข้างใหญ่แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง แล้วคุณ เอ เค เขาก็ตามอยู่นะ ก็คือเรื่องนี้เลยนะฮะ เรื่องนี้เลยนะคอบบ้านะฮะคอบบ้านะฮะเล่มสี่แล้วนะ ออกมาไวเหมือนกันนะคอบบ้ากับโป๊สนะ นี่เรื่องราวก็เดี๋ยวไปชมที่ช่องคุณ เอ เค ก็แล้วกันไม่รู้ว่าคุณ เอ เค ก็จะรีไวท์อีกรอบหรือเปล่า ครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น แอล ซี ใหม่นะ ซึ่ง แอล ซี ใหม่ผมโดนเนี่ย ผมโดนไปแค่สองเรื่อง เนาะผมโดนไปแค่สองเรื่อง เรื่องแรกที่ผมโดนก็คือเรื่อง นี่เลยนะฮะคุณครูมาดหลอนหัวใจอ่อนแอเล่มหนึ่งนะฮะพร้อมกับที่คั่นนะครับ อ่ารอบนี้แจกที่คั่นด้วยนะ คุณครูมาดหลอนหัวใจอ่อนแอนี่ได้ที่คั่นด้วยนะเออ แล้วก็แน่นอนครับ เขาบอกว่า แอล ซี ใหม่ก็จะต้องแถมสิ่งสิ่งนี้ฮะการ์ดแดงสยามนะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ลังไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรอก แล้วคุณ เอ เค เขาบอกว่า เฮ้ย ลองดูดิ เรื่องเนี้ย มันค่อนข้างมี service ดูจากปกดิ นะก็เลยโดนโดนเรื่องนี้มาจนได้นะ กับคุณ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะ โดนมาจนได้ เรื่องคุณครูม่านหลอนหัวใจอ่อนแอ อ่ะ แอล ซี ใหม่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เรี่ยวแรงก็ไม่มีเสียงก็อ่อนเปลี้ย อาจารย์ขี้กลัว ซึ่งความสามารถทุกอย่างอ่อนสุด เธอคืออาจารย์อิวามุระ ฮิโอริ แม้ทุกคนถูกจะถูกแม้จะถูกทุกคนกลัวว่า ถ้าทำให้เธออารมณ์เสียจะถูกสาปจนเธอขนานนามว่าอาจารย์สุดดุ แต่เธอก็พยายามตั้งใจเพื่อนักเรียน love comedy ของอาจารย์น่ารักมุ้งมิ้งและแอบน่ากลัวเล็กน้อยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้ก็ love comedy เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งอาจจะมี service นิดหน่อยนะเห็นบอก service ดีเรื่องนี้ โอเค แล้วก็ไปกันที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมโดนนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็ไม่รู้อ่ะซื้อเพราะอะไรแต่ว่าปกมันสวย ปกมันสวยจริงนะ ก็คือ เรื่องนี้เลยนะฮะ รุ่นรักสุดละมุนของหนุ่มโอตาคุกับสาวแกวเล่มหนึ่งนะฮะ เล่มเริ่มต้นเลยพร้อมกับการ์ดนะฮะ อ่า พร้อมกับการ์ดนะฮะ ได้การ์ดมาด้วยนะ นี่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 นะ ก็มันเหมือนมารินอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องก็น่าจะคุณพล็อตคุ้นๆเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่าเรื่องให้ฟังเลยดีกว่า นะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องโอตาคุระนะ โอตาคุระนี่คือน่าจะเป็นโอตาคุนั่นแหละ โอ ก็คือให้ให้ให้รู้ไปเลยว่า ไอ้นี่มันคือโอตาคุอะนะ พระเอกเนี่ย ก็โอตาคุระเด็กหนุ่มม.ปลาย ผู้มีภาพลักษณ์โอตาคุเต็มขั้นกับนารุมิ เด็กสาวม.ปลายผู้เป็นสาวแก้วแสนละเริง เป็นสองคนที่ต่างกันสุดขั้ว แต่ในที่ในความจริงแล้วไม่น่ามีอะไรมาให้เกี่ยวข้องกันเลย นะ โอตาคุกับสาวแก้วนี่คือมันก็ไปกับคนละทางเลยนะ อ่า แล้วในวันหนึ่งครับ นารุมิได้รู้ว่าโอตาคุระวาดภาพเก่ง อ่ะ แต่ว่าไอโอตาคุนี่วาดภาพโอตาคุระ หรือพระเอกเนี่ยวาดภาพเก่งเว้ย ก็มาขอร้องให้เขาช่วยทำเล็บปลอมในอุดมคติให้ แทนตัวเธอที่ไม่เก่งในเรื่องแบบนี้ พอคล้ายมาลินเลยเนี่ยแบบ เอ้ยเย็บชุดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นั่นนั่นก็เป็นจุดที่โอตาคุระได้นำความเชี่ยวชาญในการใช้ปลายนิ้ว ที่มีมาแต่เกิดและความสามารถ ที่บ่มเพาะจากงานอดิเรก ความเป็นโอตาคุของตัวเองมาใช้ในการเติมเต็มความปรารถนาของนารุมิ ได้อย่างสมบูรณ์แบบครั้งแล้วครั้งเล่า love comedy วัยรุ่นในรั้วโรงเรียนของโอตาคุคุงผู้รู้ซึ้งถึงความชอบของสาวแกวเป็นอย่างดีเล่มหนึ่งพล็อตมาลินชัดๆนะ เออพล็อตมาลินชัดๆ แต่ทำไมผมถึงซื้อปกมันสวย ปกมันสวยจริง ปกมันสวยมากอะปกมันน่ารักอะผมก็เลยซื้อ พร้อมกับตัวนี้เลยนะ การ์ดแดงนะ การ์ดแดงนี่นะฮะ การ์ดแดงของสยามอินเตอร์คอมิกเล่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นการ์ดแดงรุ่นใหม่แล้วเนาะ โอเคก็สำหรับสยามรอบนี้ที่โดนของงานหนังสือก็ถ้าไม่นับไอ้คอบบ้ากับดันดารันนะก็คือก็ประมาณนี้แหละ ก็มีอนุบาล มี แอล ซี เก่า จีเอลิอนุบาลอาฮาเรนนะ ส่วนดันดารันคอบบ้าไม่นับของเขานะ แล้วก็คุณครูมาดหลอน แล้วก็รุ่นรักหนุ่มโอตาคุกับสาวแก้ว ตอนแรกก็อยากได้เยอะกว่านี้แต่ว่างบหมดครับ งบหมดครับ มีงบเท่านี้ครับ เนี่ยมีงบเท่านี้จริงๆก็เลยได้มาเท่านี้นะฮะ อันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับสยามนะครับ